ยุงชอบกัดคนแบบนี้ เราอาจไม่อร่อยสำหรับใคร แต่เราอาจจะอร่อยสำหรับยุงก็ได้ค่ะ มาดูกันค่ะ ว่าคุณเป็นผู้ที่ยุงเลือกหรือเปล่า จากการวิจัยโดยโจนาธานเดย์ ศาสตราจารย์ด้านการศึกษาเกี่ยวกับแมลง จากมหาวิทยาลัยฟลอริดาสหรัฐอเมริกา พบว่ายุงจะใช้การดมกลิ่นและการมองเห็นในการค้นหาเป้าหมาย ซึ่งจะมีคนราว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะดึงดูดเหล่ายุงมากกว่ากลุ่มอื่น ยุงชอบคนเลือดกรุ๊ปโอ มีการทดสอบโดยศูนย์ข้อมูลเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ สหรัฐอเมริกา โดยดูว่ายุงจะเกาะคนที่มีเลือดกรุ๊ปไหนมากกว่า ซึ่งผลที่ได้ออกมาดังนี้ค่ะ อันดับหนึ่ง เลือดกรุ๊ป โอ จะมียุงเกาะมากที่สุด อันดับสอง เลือดกรุ๊ป บี อันดับสาม เลือดกรุ๊ป เอ ซึ่งน้อยกว่ากรุ๊ป โอ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยุงชอบคนอ้วน ยุงจะใช้ตัวรับกลิ่นเพื่อหาเป้าหมาย โดยพวกมันจะตรวจจับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากลมหายใจออกของสิ่งมีชีวิตได้ไกลราว ห้าสิบ เมตร โดยที่คนมีน้ำหนักเกินมาตรฐาน รวมถึงคนที่ออกกำลังกายหนักๆ จะมีการหายใจออกที่ถี่กว่าคนปกติ จึงเป็นเป้าหมายของพวกยุงนั่นเองค่ะ ยุงชอบคนดื่มเบียร์ มีการศึกษาพบว่าคนที่ดื่มเบียร์ สิบสอง ออนซ์ หรือประมาณหนึ่งกระป๋อง ก็เป็นที่ดึงดูดของยุงได้มากขึ้น ซึ่งนักวิจัยจึงคาดเดาว่า เบียร์อาจไปเพิ่มปริมาณเอทานอลที่ขับออกทางเหงื่อ หรือเบียร์ก็อาจทำให้เรามีอุณหภูมิร่างกายสูงขึ้น ซึ่งทั้งสองเหตุผลก็ล้วนดึงดูดยุงให้เข้าหาได้ทั้งสิ้นค่ะ ยุงชอบคนเหงื่อเยอะ ยุงตรวจจับรับกลิ่นกรดแลคติก กรดยูริกแอมโมเนียที่ขับออกมากับเหงื่อ คนที่มีเหงื่อเยอะจึงดึงดูดยุงได้มาก ซึ่งรวมถึงคนที่เล่นกีฬาหรือออกกำลังกายด้วยค่ะ และคนออกกำลังกายนั้นจะมีอุณหภูมิร่างกายสูงกว่าปกติ แถมยังหายใจเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาถี่กว่าคนทั่วไป ซึ่งก็เรียกยุงให้เข้าหาเยอะเช่นกัน ยุงชอบคนท้อง เฉลี่ยแล้วคนท้องจะมีอัตราการเผาผลาญสูงกว่าผู้หญิงปกติ คนท้องจะมีการหายใจเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกมากว่า ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับคนที่ไม่ได้ท้อง และคนท้องก็มีแนวโน้มที่จะมีอุณหภูมิร่างกายสูงกว่า ซึ่งทั้งหมดดึงดูดยุงได้ค่ะ ยุงชอบคนใส่เสื้อสีเข้ม ยุงเป็นสัตว์ที่มองเห็นได้ชัดเจน โดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงบ่ายเป็นต้นไป ดังนั้นคนที่แต่งกายด้วยสีเข้ม อย่างสีดำ สีน้ำเงิน กรมท่า หรือสีแดง นอกจากดูโดดเด่นแล้ว ก็ดึงดูดยุงได้ด้วยค่ะ และประเทศไทยเราถือว่าเป็นแหล่งถิ่นที่อยู่ของยุง ต้องระวังโรคไข้เลือดออกมากเป็นพิเศษ ลดความเสี่ยงด้วยการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนะคะ และอย่าลืมที่จะเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายให้แข็งแรงไว้เสมอ เพื่อป้องกันการรุกรานจากโรคร้าย เอินเวย์ได้คัดเลือกสมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ ซึ่งเน้นการเร่งซ่อมแซมฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกัน เสริมสร้างม้ามให้แข็งแรง ซึ่งม้ามมีหน้าที่ควบคุมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ปรับความสมดุลของร่างกาย เร่งสร้างภูมิคุ้มกันเชิงบูรณาการ สร้างเกราะป้องกันโรค ด้วยการมีสี่ระบบภูมิคุ้มกันที่สมดุลแข็งแรง การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า